พี่แอนเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ยกเค้กไปหัวโขกหัวแตก
ใช่ก็วันเกิดพี่แอนที่ผ่านมาครับ ก็คือตอนนั้นมันถ่ายละครกันอีกอีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็แล้วก็เลยแบบไป Happy Birthday เขาแล้วกองเขาก็บอกว่าเนี่ยให้ผมถือเค้กแล้วมันเป็นจังหวะพอดีที่มันดูมึนดูชุลมุนหน่อยเพราะเร่งถ่ายด้วยอะไรด้วย ผมก็เลยแบบพยายามรีบแล้วก็หัวไปโขกคานบ้านครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับเป็นยังไงครับ
โอ้หัวโนไหมฮะ
ก็
โนหรือแตก
ก็มึนอยู่พอสมควรครับผม
แรงเลยเหรอ
ก็แรงใช้ได้ครับแรงใช้ได้
แตกแตกเลยไหมอะ
ไม่แตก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 อาจจะแบบแค่โนโนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออ
พยายามวิ่งไปเซอร์ไพรส์
แต่เหมือนพี่แอนก็ชื่นชมว่าแม้จะหัวฟาดแต่ก็ยังประคองเค้กอย่างดี
ครับ คือในใจตอนนั้นคิดว่าต่อให้ผมล้มไปเค้กเค้กต้องไม่ล้มไปด้วยครับผมเพราะว่าเค้กมีก้อนเดียวไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบว่า Happy Birthday พี่แอนไม่ได้
เค้กล้มก็จะเป็นตำนาน
ใช่ <laughs> มันก็จะกลายเป็นแบบเค้กเล็กๆแบบเออพี่แอน
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
ใช่พี่แอนแบบเซอร์ไพรส์แล้วนะแบบว่าผมไม่มีเค้กแล้วใช่ไม่ได้แล้ว
อืม กับพี่แอนเป็นยังไงบ้างคะทำงาน
พี่แอนเจ๋งมากเลยครับ
อืม
คือคือผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นเล่นกับรุ่นใหญ่มากขนาดนั้น โดยเฉพาะแบบเป็นนางเอกด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่ แล้วก็รู้รู้สึกว่า
ไม่เป็นไร
เป็นอีกสีสันหนึ่งอีกสีสันใหม่ที่แบบที่ที่เจ๋งมากๆครับที่เจ๋งมากๆ
อ่าเกรงเกรงไหมคะ
เก่งก็แรกๆเกร็งมากครับแรกๆเกร็งมากตอนนี้ก็ดูสบายขึ้นสบายขึ้น
ตอนนี้ ตอนนี้แกล้งกลับ
ตอนนี้แกล้งกลับครับผม
อืม
ตอนนี้ยังโดนพี่แอนแต่ว่าโดนพี่แอนแกล้งอยู่ครับแอนแกล้ง
เป็นเหมือนที่เราคิดไหมคะพี่แอนเจ้าหญิงในวงการแห่งบันเทิงพอมาทำงานจริงๆ
พี่แอนเป็นคนเป็นคนที่แบบเฮฮามากครับ
อีกมุม
คือส่วนใหญ่อะผมจะโดนจะโดนไซโคมาก่อนว่าพี่แอนอะเป็นคนที่ดุมากนะระวังแบบเออแบบพี่แอนดุมากผมก็แบบ <tsk> จะเป็นไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจอจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นเขาก็แบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยครับตลกตลก
แต่พี่แอนเขาเป็นคนเล่นจริงนะ สมมติแบบฉากตบอะไรเงี้ย คือเขาตบจริงๆนะ ไม่มีหลอกอะไรเงี้ย เคยโดนมาบ้างหรือยัง
จริง ๆ แล้วผมจะแอบบอกว่าผมเพิ่งโดนตบไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ
เป็นไงคะมือหนัก
อันนี้คือตบ
ยังไงครับมันตบ
ตบจริงหรือว่า
ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้เลยครับ เรียกว่าสมคำล่ำลือ
เออ แสดงว่าก็ฟังมาเหมือนกัน
สมคำล่ำลือ ครับ
ฟังมาเหมือนกันว่ามีเรื่องนี้
คือเขาบอกตั้งแต่แรกเลยบอกว่าแบบคือตอนที่ผมเข้าฉากก็จะมีแบบอย่างพี่คิงพุ่มกับอะไรเงี้ยก็จะว่าพี่ก็บอกว่าเออเนี่ยพี่แอนตบแบบตบจริงเลยนะแบบตบแรงมากเลยนะแบบตบโบ๊ะบ้าเลยอะไรเงี้ยบอก
ตบ
ผมก็มองพี่แอนผมว่าขนาดนั้นเลยครับอะไรเงี้ยพี่แอนก็บอกเฮ้ยเขาก็พูดพูดไปอะไรเงี้ยครับใช่
อืมแล้วเป็นพอเจอหน้าชา
แล้วเป็นไงคะ
ก็ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่แต่ไม่ได้โกรธอะไรครับแต่ผม
ถือว่าเป็นของขลังมาเจ้าหญิงในวงการตบเรา
อ่า
คือผม
ได้พร
เจิมเจิม
ตอนนั้นตอนนั้นผมได้บอกบอกพี่แอนไปครับคือพี่แอนเขาก็แบบกลัวว่าผมเจ็บมากอะไรเงี้ยผม
อืม
อ่า
บอกพี่แอนไม่เป็นไรครับตบเลยผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมมีบุญแล้วที่ผมได้เล่นกับพี่แอนอันดับแรก <laughs> สองคือผมมีบุญสองชั้นก็คือได้ได้โดนพี่แอนตบด้วย
อ่า
ใช่ผมก็เลยแบบเออ complete แล้วชีวิตแบบเออ
เออ
ตบไปกี่ take เขาวันนั้น take เดียวหรือยังไง
น่าจะเป็นสิบเหมือนกันนะครับ
เจมส์ก็รับหมดเลยเหรอลูก
จริงเหรอ
เยอะอยู่เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
จริงทุกจริงทุกฉาก
อ่า
ทุกเบรกทุกเทค
ก็มีบางอันที่แบบพี่แอนเขาเบาๆบ้างอะไรเงี้ยบางอันเขาก็แบบพลั้งพลาดไปบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ใช่แต่น่ารักมาก
เออแล้วดูดูบทไหมคะหลังจากนี้จะอีกเยอะไหมอะไรเงี้ย
<laughs> อ่าเท่าที่อ่านยังไม่มีครับ แล้วก็ภาวนาให้จะไม่มีต่อไปครับ ผมว่าครั้งเดียวน่าจะพอครั้งเดียวน่าจะพอ
เออแต่ว่าอ่ะเรื่องนี้ก็จะสนุกแน่
ผมว่าเรื่องนี้ก็ก็สนุกครับเป็นเป็นสีสันใหม่ๆที่ที่ไม่เคยเจอครับ แล้วก็พอเล่นแล้วก็พี่แอนเขาจะเป็นเป็น คือจะจะไม่เหมือนกับที่เราเคยเคยเคยเจอมาก่อนครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งเป็นจังหวะอีกแบบหนึ่งเป็นแก๊กอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบ romantic comedy ด้วย
ละครสองเรื่องนี้ร้องเพลงด้วยไหมคะ
ประกอบ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อ่า
ตอนนี้ผมกำลังพยายามอ้อนอยู่
ออนอยู่
เป็นเรียกว่าเป็นช่วงถ่ายทำแรกๆใช่ครับกำลังแบบพยายามร้องเพลงแบบทั้ง
อ่า
ในกอง
วันอะไรเงี้ยใช่ให้แบบให้ให้ผู้จัดผู้กำกับได้ยินอะไรเงี้ยใช่ใช่ไม่ดีเลยสูตรเดิม
ใช้วิธีเดิม
สรุปไปลองหน้าห้องพี่หนึ่ง
สูตรเดิมสำเร็จมายังไงก็เป็นสูตรนั้นเหมือนเดิมใช่ครับ
เออ เดินเดินไปชั้นสิบตึกมารีนนท์ก็จะ
เออหน้าหน้าห้องพี่หนึ่งอ่ะ
ใช่ครับเดินเดินไปหน้าห้องพี่หนึ่งก็แบบน้าเจ้า
อ่า
ช่วงนี้วอร์มเสียงเยอะมากเลยครับ <coughs> ใช่ครับใช่
อ่าเรื่องไหนได้ดูก่อนกันระหว่างพิศวาสฆาตเกมกับกะรัตรัก
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับเดี๋ยวต้องรอต้องรอชมแต่ผมบอกว่าทั้งทั้งทั้งสองเรื่องก็เป็นเป็นเรื่องที่
อืม
character แบบแตกต่างกันแบบชัดเจนมากๆแล้วก็ mood and tone ชัดเจนมากๆแล้วก็มีความสนุกของทั้งสองเรื่องครับ
เจ็ดวันเลยไหมคะตอนนี้ทำงาน
ตอนนี้เจ็ดเจ็ดวันอยู่ครับเจ็ดวันอยู่
อ่า
ใช่
โอเค